ต้นที่ด้วงกินต้นนี้ตรงนี้คือหายหมดเลยต้นนี้คือ
หายหมดเลยใช่ไหมเฮีย
หายหมดเลยเฮียก็ฟลอริดามาหยอดปั๊บอยู่ดีมันขึ้นมา
หยอดลงตรงนี้เลย
หยอดลงไปเลยคือตอนนี้คือดึงขึ้นมาเลยมันจะเน่ามันเน่าหมดแล้วด้วง
เฮียดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมามันจบแล้ว
มันก็ขึ้นมาใหม่แบบนี้
เฮียน้ำตาไหลแล้วกูปลูกมา2 ปีด้วงมากินวันเดียว ไม่ได้ดูแค่2 วันอ่ะเข้าใจไหมมึงล่อกูทั้งวัน
ไอ้ยะมันกินข้างในไปอ่ะ
มันกินข้างใน
โอ้โห
น้ำตาไหลซ่า
ครับผมวันนี้ มื้อนี้มาสวนเฮียตั้มนะครับผม มาดูมาชมสวนมะพร้าวครับผมหลังจากที่ ขุดดินมาใหม่ครับผม ขุดดินใหม่แมคโครเขามา ขุด คลองใส่หมู ครับผมแล้วก็ซิมาสอบถามเรื่องมะพร้าวครับผม เป็นยังไงมะพร้าวเฮียตั้ม มันคือเขียวแห้งแท้พี่น้องทุกผู้ท่านครับผมเกิดจากสาเหตุอย่าง ระดับ เฮียตั้มนี่เกาแห้งครับผม ได้ยินข่าวว่าเกาครับผม ประวัติโชคโชนครับในตำบลด่าน เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวทำไมเฮียตั้ม ถึงได้ปลูกมะพร้าว มีแรงบันดาลใจอะไร ครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะครับเนาะ โอ้หลังจากขุดน้ำขึ้นมาครับผมใสบิ้งเลยครับผม ใสปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย พูนครับผมบาดให้ต่ำโอ้โห มาแล้วยางมาแล้วครับผมเดี๋ยวเขาจ่อเบิ้งครับผมพูน เฮียต่ำเฮียต่ำประวัติโชคโชนครับผมยากุซ่าได้ยินข่าวว่าเป็นยากุซ่า ญี่ปุ่น สุดยอดเลยครับผมโอ้ยสายโหดครับผมสายโหดครับพี่น้อง บอกเผาไหม สุดยอด เดี๋ยวครับผมเอาไปจอบอยู่เท่านี้พ่อครับ บอกผ้าปลูกปี61เพิ่นว่า เอาครับผมมา เฮียมาละบ่เนาะโอ้ยบอกพร้าวเนาะ ไอ้ยะ โอ้สวัสดีครับเฮียตั้ม สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห
ว่าไงสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มายังไงยังไง
เฮียได้ยินข่าวว่าเกาอ่ะเฮียมีปัญหาอะไรนี่
ไม่มี
ไม่ผมจะถามว่าเฮียมีปัญหาอะไรได้ยินข่าวว่าเป็นยากุซ่าด้วย
แล้วไงอีกแค่นี้
ญี่ปุ่นด้วยนี่แต่ผมจะถามเกี่ยวกับประวัติไอ้ของเฮียนะ
แปลว่าประวัติมาจากไหนไปสืบมาจากไหนใครบอก
เอาเฮียเดี๋ยวเดินไปป่าสวนมะพร้าวก่อน
มีอะไร
ยังไปสวนมะพร้าวก่อนนะเฮีย
มีอะไรวันนี้มีอะไร วันนี้มีอะไร
ผมจะถามประวัติประวัติเฮียผมยังไม่ถามหรอกผมจะแกมไป ผมจะถามว่ามะพร้าวเฮียเนี่ยทำไมมันเขียวมากแท้
มะพร้าวเฮีย
มันทำไมไม่ล้มไม่อะไรเนี่ยเฮีย
ทำไมไม่ล้มมันล้มมันเจอปัญหาล้มเฮียไม่ได้
เดี๋ยวเฮียเอาก่อนเอานี่ก่อนเฮียปลูกกี่ต้น
เอาอะไร เฮียปลูกกี่ต้นเหรอประมาณ120
120
เป้าหมายคือ 200
ปาด เฮียไปเอามาจากไหน
เฮียมาจากบ้านแพ้วสั่งจากบ้านแพ้วติดต่อในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้
บ้านแพ้วเฮีย เขาส่งเคอรี่หรือว่าส่งยังไงเฮีย
ส่งเคอรี่อาจจะเป็นบริษัทขนส่ง
วันนี้เฮียรอเฮียรอนะครับนี่
ทุกวันนี้ปัจจัยสี่ก็ต้องมีโทรศัพท์ใครตื่นมาไม่หยิบโทรศัพท์ก็ไม่ได้
อ๋อวันนี้ปัจจัยสี่โทรศัพท์แล้วใช่ไหมเฮีย
มีโทรศัพท์วันนี้เฮียเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์เฮีย
<laughs> วันนี้เฮียเปลี่ยนโทรศัพท์
เอาเกลือออกเอาน้ำปลาออกเป็นโทรศัพท์ ทุกวันนี้มาสั่งในโทรศัพท์มีคำถามอะไร
เฮีย มาเฮียมาทางนี้มา
คำถามอะไรมะพร้าวเนี่ยเหรอ
เฮียตอนเฮียเริ่มปลูกนี่เฮีย
มะพร้าว
ทำไมมันสวยงามขนาดนี้จะปลูกตั้งแต่ปีพศไหนนี่
มิถุนาปี61
61 ป๊าด
มิถุนาปี 61นะปัญหามันก็มีหมดละเฮียไม่ใช่เทพเฮียไม่ใช่อยู่บ้านแพ้ว เข้าใจยัง ปัญหาทำยังไงปัญหาโดนปลูกมาแม่งโดนล้มโดนด้วงแม่งกิน
ระดับวิศวะทำมะพร้าวได้สวยขนาดนี้นะ
อ้าวรู้ได้ไงว่า
โอ้โห
เป็นวิศวะใครบอก
ผมเดินมาแถวนี้มาหาเตะกระป๋องกระแป๋งได้ยินเขาบอกมานะ
แล้วไง
ได้ยินว่าเป็นมาเฟียร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนี่
ไอ้นั้นไอ้เรื่องประวัติเหรอ
ใช่ไหมเฮีย ประวัตินี่แหละ
ไอ้เรื่องประวัติเดี๋ยวค่อยบอก วันนี้ให้ดูเรื่องมะพร้าววันนี้มาถามเรื่องอะไรมะพร้าว
มะพร้าวครับผมเอาค่อยว่ากันครับผม
เราจะพูดทั้งวัน
ระดับวิศวะ15 ปีนี่โอ
พูดทั้งวันแม่งก็นู่นแหละพูดทั้งวันอ่ะทั้งวันอ่ะไอ้เรื่องทำงานอ่ะ
้ อ่ะเฮียได้ลองก้นหลุมบ่ ได้ลองบ่
ก้นหลุมนี่ไม่ลงไม่ลอง
เฮียปลูกเลยบ่
เลยขุดอย่างนี้นี่ขุดแบบ
เหยียบลงหรือว่าขุดเลย
นี่ขุดแบบนี้ขุดแค่นี้แล้วก็วางเลยขุดอย่างนี้ก็วางเลย
เฮีย มันได้ด้วยวะเฮีย
วางเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยมากบหน้าปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวเฮียต้องแบกข้ามถนนมาเนี่ย วันละกระสอบสองกระสอบวันนี้กูเหนื่อยกูก็ไม่แบก มีเวลา3 เดือนในการปลูกมะพร้าวไม่ใช่ไปปลูกวันเดียวเสร็จไม่ใช่ปลูกวันเดียวเสร็จนะมะพร้าว
เฮีย
ก็เอาแช่ดินไว้แล้วก็รดน้ำมันก็เกิด
ของผมมันเป็นไรใบมันเหลืองจนถึงปลาย
ไม่เหลือเพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวเนี้ยรดน้ำ
แต่ยอดมันหักด้วยนะเฮียยอดตรงเนี้ยมันหักเลยนะ นี่ยอดมันหักคือ
ยอดหาคือด้วงมันกิน
ฮะ
แมลงปีกแข็งมันกิน
มันต้องใช้อะไรเฮียมันต้องใช้อะไร
เราจะต้องเดินตรวจทุกวัน ทุกเช้านี่ที่นี่เวลาเฮียไม่อยู่เนี่ย ลุงรำก็จะตรวจทุกเช้า
ครับ
ลุงรำแกจะตรวจทุกเช้าตรวจดูว่ามีแมลงมากินไหมก็จะต้องใส่ทราย
โอ้โห
ตอนแรกคือให้ใส่ทรายตอนแรกว่าจะเป็นอินทรีย์ใส่ทรายแต่มันไม่
ใส่ ข้างบนเลยเปล่าครับ
ใส่ทรายก็ไปซื้อทรายเราไปละทรายที่เรา
ตรงยอดไหมเฮีย
ใส่หยอดทุกหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ
เดินดูแล้วก็ ต้องมีฟลูออริดานด้วย ผสมกับทรายอินทรีย์50 เคมี 50
ไปเฮียเราเดินไปเรื่อยๆแล้วไปดูมะพร้าวเฮียด้วย
แล้วเดี๋ยวทุเรียนมูซันคิงทุเรียนมูซันคิงซื้อมา
ได้ถามไปเรื่อย นี่นะ
10 กว่า
ไหนเฮีย
20 กว่าต้น
ไหน
คอยติดตามตอนต่อไปนู่นเห็นไหม
โอ้
ต้น
3 ปีแล้วครับทุเรียน
200อันต้นทุเรียนเนี่ยต้นทุเรียนตอนนี้มัน6 เดือนเฮ้ย8 เดือน
8 เดือนแล้ว
เดี๋ยวดูทุเรียนต้น80 บาทซื้อปลูก 3 ปี
ไหน ไหนเฮีย
ฝั่งนู้น
ไปดูมะพร้าวก่อนไอ้นี่ค่อยไปติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไปต้นช็อต
เพราะว่ามะพร้าวเฮียนี่ยังถามไม่เสร็จเดี๋ยวเผื่อเขาอยากปลูก
ตรงนี้เป็นตรงที่เห็นนี่คือเป็นพื้นที่มะนาว6 ต้นนะ
มะนาว6 ต้นเมื่อวันนั้นผมเป็นเฮีย
มะนาว6 ต้น เฮียแมคโครถล่มเลยนะ
ขุด
ถล่มเลย
โหดให้เฮีย
เพื่อที่จะให้มันสิ่งที่ดีกว่าเพราะเรามีอยู่แล้ว6ต้นถ้ามี12ต้นเราต้องทาย6ถ้าจะมัวแต่โน่นนี่นั่นมัวแต่กักมัวแต่มันก็ไม่สำเร็จ
ครับ
มันก็ไม่สวยสวน
มะพร้าวนี่
พื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย จะเป็นโรงนอนไก่ชนโรงนอนไก่5
ตรงนี้
เดือน
อันนี้เฮียจะลงใช่ไหม
โรงนอนไก่5 เดือนเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวแช่ดินไว้ก่อนสัก3 เดือน
อ๋อ แช่ทำไมมันอยู่บนบกอยู่เฮียไม่เห็นมีน้ำไม่เห็นมีอะไร
แช่ให้มันแช่ดินแช่ดินแช่ดินไม่จมให้ไหมเนี่ยเดินเหยียบ
อ๋ออ๋อ หมักดินใช่ไหมเฮีย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม รู้จักไหมรู้จักหลักวิชาการไหมเดี๋ยวยังไงตั้งเอาไว้นะ
ไอเฮียไอสำหรับไอ เราต้องตากดินไหมขุดปลูกเลยใช่ไหมมะพร้าวที่เฮียว่าเมื่อกี้
มะพร้าวขุดปลูกขุดแบบนี้ตัวอย่างดูขุดแค่นี้
เออเมื่อกี้อีก
เห็นหรือยัง
ครับครับครับ
ดูป่ะเนี่ย ขุดแค่นี้แล้วก็วางเนี่ยแล้วก็วางไปเลยวางไปเลย
เฮียทำไมใช้ทุนเยอะมีทุนเยอะแท้ลงทีเดียว120ต้นเลย
ไม่มีเฮียไม่ได้มีทุนขนาดนั้น
บ่เอายังไงเฮีย
จะต้องให้ลงทีละเดือนละ30ต้นต้นละ80 บาท
เดือนละ30 ต้น
เป็นกี่บาทคิดเอา
อ๋อเฮียแบบอาศัยแบบทำไปเรื่อยๆใช่ไหมเฮีย
ทำไปเรื่อยๆการเกษตรบางทีก็เหมือนอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ไหวก็
เปิดสุดยอดนะครับ
วางกลับบ้าน
ไม่ไหวก็ นอน
เดินกลับบ้านไปนอนเปิดแอร์เย็นๆนอน
วันนี้ผมพาเฮียมาตากแดดด้วยนี่
นอนเสร็จตื่นมาไม่มีอะไรทำเข้าสวน ไปไหมวันนี้เขาปุ๊บตื่นมาปั๊บจับเสียมไป
ไอเฮียที่ชาวบ้านเขาพูดมันจริงไหมได้ยินข่าวว่าเฮียเก๋าเป็นไอ แต่ว่าเฮียไม่ต้องพูดนะผมแค่ถามเฮียว่า
เขาว่ายังไงเขาบ้านชาวบ้านเขาว่าไงเขาว่า
ไม่ชาวบ้านเขาบอกว่าเฮียเป็นแบบไอ อะไรนะ
อะไร
มาเฟียร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรไปเงี้ยเปิดร้าน
อาหารญี่ปุ่นอยู่ทองหล่ออยู่นี่ไม่มีช่องจอไม่มีญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นไม่มีญี่ปุ่นเข้ามา
ทองรอ อ๋อแต่ก่อนเฮียอยู่นู่นใช่ไหม
อยู่ใช่อยู่ทองหล่อ
เดี๋ยวรอบต่อไปผมต้องมาถามประวัติแล้วโห
ต้องหาเรื่องทองหล่อเรื่องนั้นค่อยว่ากัน
วิศวะอีก15 ปี โอ้โหวิศวะมาทำต้นมะพร้าวครับพี่น้องสุดยอดดีว่ะเฮียเนี่ยว่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วไงอีก อยู่ทองหล่ออยู่ทองหล่อ
โหดแห้ง
ได้ชาวบ้านเขาว่าไอ้มาเฟียคืออะไรมาเฟียอะไร
ไม่รู้มาเฟียผมก็พูดไปงั้นแหละผมก็พูดแบบ
ได้มาจากไหน
สายญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็เขาเรียกอะไรญี่ปุ่นเขาเรียกอะไร
คำพูด ยากุซ่า
ยากุซ่าเออเฮียนี่เก๋าแบบ
เราว่ายากุซ่าถอดแบบมาจากไหน
เหมือนสไตล์ยากุซ่าอะไรไปงั้นเลย
เฮียมาทำเกษตรในความคิดนะ ทำเกษตรตามรอยในหลวงเป้าหมาย
แรงบันดาลใจใช่ไหมเฮีย
ใช่แรงบันดาลใจตอนในหลวงท่านเสียไปนั่งร้องไห้วันที่13 ตุลานั่งเอ้ยพูดนี้จะพูดเรื่องประวัติก่อนจะมาทำเกษตรค่อยว่ากัน
โอ้โห ครับผมครับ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 
วันนี้เรื่องมะพร้าวก่อน
มะพร้าว แล้วถ้าให้มันรอดสุดๆๆเฮียมาดูตรงนี้เฮียได้ยิน
จะให้มันรอดนะจะให้มันรอดเองจะต้อง
ของเฮียบอกว่าดูทุกวันใช่ป่ะ
ดูทุกวันต้องเช้าทุกวันไม่งั้นแรงปีกแข็งมันจะมากินมันจะมากิน
มันจะมุดเลยใช่ไหมเฮีย
มันจะมุดเข้าไปมันจะหักยอดนี่มันจะหักไปเลยเนี่ย
ทำไมแมงมันจะไหลได้เฮีย
มันเป็นของคู่กันกับเขา
อ๋อ เราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เฮียเนาะ
มันเป็นของ โทษเขาไม่ได้ครับมันเป็นของคู่กันนี่มะพร้าวมันหอมมันหอมมันก็มาทั้ง
ผมก็ใส่เหมือนที่เฮียบอกนะใส่ไปปุ๊บแต่ว่าอีก 7 วันผมมาดู
ของเรา ใช่ก็ใช่ไงก็เราไม่ใส่ใจเพราะ15
มันก็เหมือนเดิม
ไร่มันดูไม่
มันต้องดูทุกวันบ่เฮีย
15 ไร่มันดูไม่ทั่วถึงเฮียบอกแล้วไงว่าทำ4 ไร่สำหรับ2ผัวเมียเนี่ยพอดี
อืม
ถ้า 15 ไร่เองต้องขับมอเตอร์ไซค์ต้องขับบี้บาต้องขับรถกระบะเขาแค่ขับ ก็แค่ยืนดูมันแต่เองไม่เคย
เฮียอันนี้ซองคลองไส้ไก่หรือว่าคลองอะไรครับเฮีย
อันนี้เองไม่เคยดูเดี๋ยวเพิ่งไอ้เรื่องมะพร้าวก่อนดิ
เอามาพร้าว
เองไม่เคยตรวจสอบว่ามันมีแมลงด้วงวะมีอะไรสีดำวะเข้าใจไหมต้อง
โอ้เฮียต้องดูทุกวันใช่ไหม
ดูอย่างนี้ต้องเข้าไปดูอย่างนี้ไม่ใช่ว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่าน
อ๋อ
เห็นไหมเจียบเห็นไหมเสียมเนี่ยคืออะไร
เสียมเฮียเอามาทำอะไรนี่ครับ
อันนี้บ่อปลาสลิด เห็นไหมมันกินอะไร
โอ้ย่าเนเปียป่ะเฮีย
เห็นเมื่อเช้าเฮียลงเฟซบุ๊กไปว่าไง ลงว่าไงตัดหญ้าเนเปียใช่ไหมเข้าสวนเวลานี้
นี่เราว่าไง โอ้โหเมื่อเช้าเห็นสับหญ้านะเฮีย
เอาให้ปลามันกิน อีกประมาณ7 วันในปลาก็จะกินได้แล้ว รู้เรื่องไหมนะ
ไอ้กี่ปีเฮียมะพร้าวปกติกี่ปีมันจะให้ผลผลิต
มะพร้าวมันก็3 ปี 4 ปีถ้าเราดูแลต่อเนื่องถ้าเรารดน้ำต่อเนื่องมันก็จะเจริญเติบโตดีก็เหมือนเรา
3 ปี แต่ผมว่าปีหน้าของเฮียน่าจะออกตลายแล้วนะ
ไม่รู้มันนี้ก็ไม่รู้ไม่ใช่เทพว่ะ เฮียไม่ใช่เทพเฮียไม่ได้อยู่บ้านแพ้วเฮียก็ไม่รู้นี่มะนาวเฮียปลูกมาปีนึงแล้วต้นเท่าเขียดนี่เห็นไหม
โอ
นี่ดูนี่ปีหนึ่งนี่
้ สุดยอดแล้วเฮีย
ดูการเกษตรทฤษฎีใหม่อย่าไปสนใจกับทฤษฎีอย่าไปสนใจกับการปฏิบัติ
เราก็ทำไปเรื่อยๆโอ้
ลงมือทำมีปัญญาขุดเสียมก็ขุด
ยเฮียโหดอีกแล้วครับผมพี่น้อง
จบไหม เข้าใจไหม แต่พี่ตื่นเต้น
<laughs>
ไม่พอใจมันก็วางเลย
โอ
วางมันก็เดินกลับบ้านเลย
้ สุดยอดเลยครับเฮีย
นี่เดินไปเลยเดินกลับบ้านไปเลยถูกไหม
ครับ
แค่นั้นอย่าไปยึดติดกับมันทฤษฎีใหม่เขาบอกว่าทฤษฎีใหม่ทฤษฎีใหม่คืออะไรแล้วแต่คุณจะคิดคุณจะทำคุณทำไปเลยไม่มีหลักการวิชาการไม่ได้สร้างตึกสร้างคอนโด คุณต้องเป็นมีหลักการไม่ใช่จบวิศวะโยธาต้องทำถนนขึ้นมา
ครับ
30-40 เซนเห็นหรือเปล่าการทำถนน
ฟังเอาไว้นะพี่น้องเพชรฟังเราไว้ครับผมเฮียตั้มครับผม
เข้าใจไหม
SURAFARM ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นระเบียงเวลาหน่อยอีกหน่อยวัชรกรมาเนี่ยวัชรกรมาปั๊บมาดูไก่หรือดูอะไรมาเที่ยวเล่นสนามเปตอง
บ้านเรืองเราครับ
วัชรกรก็จะมานั่งตรงเนี้ยดูน้ำ
ไอ้ตรงนี้เฮียจะทำเป็นไอ้
ระเบียงออกไป
ระเบียงออกไปใช่ไหม
เห็นระดับดินไหม
โอ
เห็นระดับดินเราเดินเข้าไปดิเอากล้องเข้าไปดิ
้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
รู้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้โห
รู้เรื่องไหมเห็นหรือเปล่าตอนนั้นมันสูงอันนั้นมันลึกกว่าอันนี้มัน
ผมนึกว่าเฮียจะทำเอาไว้จับกบจับเขียด
ไม่ใช่ศาลาไม่ใช่ศาลงศาลาน้อยไม่ใช่ศาลาน้อยมันหมดสมัยแล้วมันสมัย30
อ๋อศาลาครับผม
ปีที่แล้ว
โอ้ทำระเบียงไปแล้วก็
รู้เรื่องไหมระเบียงให้เรานั่งเล่นแล้วเรามาถ่ายลงถ่ายรูป
สุดยอด
ถ้าเราถ่ายรูปตอนมะพร้าวมันขึ้นอีกหน่อยปี65ปี65นี่เฮียจะเจาะบาดาลเพื่อที่จะให้ระดับน้ำมันถึงตรงนี้
ปี65ใช่ไหมเฮีย
ระดับน้ำถึงตรงนี้เลยมะพร้าวก็ไม่ต้องรดน้ำคลองไส้หมูก่อนทำไมต้องเป็นคลองไส้หมูในหลวงคิดให้ว่าเป็นคลองไส้ไก่เราก็คิดแทนสิ
แต่ตอนนี้เอาอาศัยของไส้หมูก่อน
คิดแทน
ถ้าของไส้ไก่นี่มันใช้งานไม่ได้หรอ
ใช้งานได้จริงอยู่แต่ว่ามันเลี้ยงปลาไม่ได้เลี้ยงอาจจะเลี้ยงปลาได้แต่มันอาจจะปริมาณน้อย
อ๋อ
อาจจะไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะเหมือนกินเหล้าไม่ถึงอ่ะ
ถูกต้องครับเฮีย
ไม่สะใจอ่ะ
โอ้โหครับพี่น้องฟังเฮียไว้ครับผมโอ้
มันไม่สะใจมันขาดเรื่องอะไรเฮียขุดบ่อใน3 ปีนะไม่ได้ขุดบ่อครั้งเดียวนะ
นี่แหละครับผมประสบการณ์
เดี๋ยวปีหน้าเฮียต้องมาแต่งกันนี่มาดูเนี่ยมาดูเนี่ยเดี๋ยวไปฟังโน้นไปทำไมเฮียต้องแต่งอย่างนี้
ครับครับครับ
เดินไปเดินมามีความคิดก็ต้องแต่งอยู่เลย รู้เรื่องป่ะ
โอ้โห
นี่มาดูต้นนี้เนี่ยต้นนี้เนี่ยต้นนี้ด้วงกินนี่เดี๋ยวต้นนี้ด้วงกิน
ต้นไหนเฮีย แล้วที่เฮียบอกว่าด้วยแมงปีแข็งนี่ เฮียต้องมีสูตรเคล็ดลับอีกหรือเปล่า
ต้องมีสูตรเคล็ดลับก็ต้องมี
ไม่มีเฮียใส่อะไรบ้างเห็นว่าดินใส่ดินทรายด้วยเหรอ
ใส่ทรายเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไงทรายรอบหนึ่งลืมเหรอพิธีกรนี่ลืมใช่ไหม
ทรายอย่างเดียว ไม่ลืมครับใส่ทรายอย่างเดียว
ได้จดสคริปต์มาเปล่าอ่าน
ย้ำครับเฮียย้ำคือย้ำให้
มาอะไร ด้นสดหรือเปล่าหรือยังไง
ย้ำให้ FC รู้ FC เฮียรู้เลย
เห็น FC เขาบอกว่าขอบคุณนะที่ติดตามขอบคุณที่บอกว่าเอาเฮียแม่งสุดยอดนะ เฮียก็จะทำให้ตัวเป็นตัวอย่างของสังคมเลยแหละ
ถูกต้องครับเฮีย
ทำเป็นตัวอย่างของสังคมอยากจะเป็นคนดีของสังคมให้สังคมจะได้ดีตาม ถ้าเฮียทำเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งคนคนต่อไปก็ต้องมีอีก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 
ต้องมีครับเฮีย
มีไปเรื่อยเหมือนวัชรกรก็มีแล้วนี่
เฮียนี่
ปีหนึ่งอยากจะให้คนทำเศรษฐกิจพอเพียงสัก10 คน ปีละ10 คน100 ปีก็100 คนละ100 ปีเท่าไหร่วะ เติมศูนย์เข้าไปเท่าไหร่1,000 คน
โอ้โหแสดงว่าเฮียนี่ทำคุณให้แผ่นดินอย่างมากแล้วนี่เฮีย
จบไหม นั่นแหละ อย่าทะเลาะกันคิดถึงสมัย ไหน
สมัยไหนเฮีย
สมัยที่เขาพม่ารามันมาไล่ฆ่าเราคืออะไร บางปะจัน
ศึกบางระจันทองเหม็นใช่ไหมเฮีย
ไปขอปืนใหญ่ ไปขอปืนใหญ่ที่ รัตนโกสินทร์ที่อะไรอโยธยาไม่ให้ปืนใหญ่
อโยธยา โอ้เฮียวันเฮียพาไปไกลแล้วครับนี่
หลังจากนั้นมา ไกลไหม
ไกลครับเฮียเอาสมัยนี้ทะเลาะกันไหมเฮียสมัยนี้ทะเลาะกันไหม
<laughs> ไม่มีสมัยนี้ให้รักกันคิดถึงบรรพบุรุษเรา
<laughs>
นี่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างนี่เอาดูเรื่องมะพร้าวกลับมาวนที่เรื่องมะพร้าวจะไปคุยเรื่องประวัติศาสตร์ไม่คุยทุกวัน
ครับผม เอาเฮียไอ้มะพร้าวตัวนี้
นี่ต้นนี้คือต้นที่ด้วงกิน
ต้นด้วงกิน
เฮียต้องมาซ่อมใหม่
ซ่อมใหม่เฮียขุดออกเลย
ก ว่าเฮียจะเป็นจ่าเป็นหมู่เป็นจ่าได้กว่าจะรู้ว่าจะต้องทำยังไง ถึงว่าด้วงกินก็ช่างนะถึงว่าด้วงกินเข้ามานี่ต้นนี้ ถึงแม้ว่าด้วงจะกินก็ช่างใบมันตรงนี้มันเข้ามาใกล้ๆรู้เลยกล้องเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับเฮีย
ตรงนี้คือมันจะไม่มีเลยนะดึงตรงนี้ออกไปเราดึงตรงนี้ไปตรงนี้คือมันจะไม่มีเลยนะมันจะไม่มีเลยนะแต่ว่ามะพร้าวไม่ตายนะ แต่ว่าให้เราฟลอริดานเข้าไปหยอดเพื่อที่ฆ่าหลังจากนั้นก็
โพยดันกี่จีครับ
ฟลอริดานก็แค่
ช้อนเดียว
ช้อนเดียว
ไม่ต้องใส่เยอะไหมโคนมันต้องใส่ด้วยไหม
ไม่ต้องใส่เยอะ โคนไม่ต้องไปใส่แล้วหลังจากนั้นในลักษณะตอนนั้นมันไม่มีเลยนะ มันจะแตกด้านข้าง
อ๋อเราใส่แต่ตรงนี้เนาะ
มันจะแตกด้านข้างเหมือนอยู่บ้านเราวัชรกรอ่ะถูกไหมมันแตกด้านข้างป่ะ
ช้อนหนึ่ง ครับครับ ครับ ครับ
มะพร้าวแตกด้านข้างใช่ไหม
แต่ด้านข้าง
เพราะว่ามันออกไม่ได้
ของผมใส่ข้าง
แต่ถ้าเราใส่ฟลอริดาเข้าไปปั๊บเนี่ยวิธีแก้นะนี่คือให้ดูนี่คือเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวไม่ได้มาพูดเยอะนะเข้าใจไหม
ครับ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 
ไม่ได้มาพูดทุกวันนะ นี่คือเป็นประโยชน์คือตรงนี้มันจะไม่มีแล้วตรงนี้มันจะไม่มีแล้วเพราะมันตายแล้วแต่เราใส่ฟลอริดาเข้าปั๊บมันจะฟื้นขึ้นมา
อันนี้ผมจะมาติดตามเฮียเรื่อยๆนะเฮียไอ้ต้นข้างหลังเฮียไม่โคบ่ครับ
ตอนนี้คือดินมันหล่นทับ
อ๋อเจอไอ้แมงไมโคร
ไม่ใช่ไมโครคือดินเวลาเขาใส่เทเขาตักใส่แล้วก้อนมันหล่นมาทับมันก็จะ
ดินอ๋อ อย่างสวยนะครับเฮียเดี๋ยวก็ปงเนาะเฮียต้องตัดออกไหมนี่
ไอ้พวกนี้มันก็ ไม่ต้องตัดเดี๋ยวมันก็ฟื้นในกรณีที่ด้วงกินเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีเลยมันจะเน่าไปเลยมันจะเน่าไปเลยแต่เราต้องหยอดฟลอริดาเข้าไปเดี๋ยวจะแทงยอดขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่หยอดปั๊บมันจะออกข้าง ออกด้านข้างเข้าใจไหมมันหนีตาย
ครับครับ ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยครับสุดยอดครับผมความรู้นี่เต็มพิกัด
ขอบคุณเรื่องอะไร ความเรื่องเฮียไม่ได้
สำหรับใครที่อยากปลูกอันนี้ปลูกมะพร้าวนี่เฮียต้องทำไง
เฮียไม่ใช่เทพเฮียเพิ่ งทำ3 ปี
ต้องให้เขาปรับที่ไหม ที่ใครๆก็อยากปลูกมะพร้าว
ใครๆจะพร้าวมันปลูกยังก็ปลูกเกิดโยนไปยังมันก็เกิดอย่าไปตื่นเต้นแต่คุณจะปลูกมันสวยงามให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาหา
อ๋อ
ให้คนรักคนชอบคุณคิดเอาคุณต้องทำยังไง ถ้าคุณอยู่ในวงเล่าคุณก็ไม่ได้ปลูก
ตอนนี้ 120ต้นใช่ไหมเฮีย
ใช่ถ้าคุณอยู่ในวงเล่าหรือคุณอยู่ในสังคมที่มึนเมา เยอะเกินไป
เฮียขายแต่วันละ100ลูกก็พอแล้วนี่ถ้ามันออก
ถูกไหม ก็ได้นั่นคือยกผลประโยชน์ให้ลูกและภรรยา
แล้วเฮียล่ะ
สิ่งที่เราทำไว้เฮียก็เจอคนไงคนมาหาก็สวัสดีสวัสดีนู่นนี่นั่น
โอ้
แค่นั้นมีความสุขแล้วเฮียก็ได้พูด
มาตรฐานแล้วครับเฮีย
ให้ผู้คนได้ฟังเนี่ยไงได้แค่พูดก็พอแล้ว
สุดยอดแล้วครับ
ไอ้เรื่องที่ทำไว้ก็ลูกภรรยาก็จัดการไป
อ๋อนี่แต่สำหรับการทำเกษตรของเฮียนี่เฮียมันสุดยอดเนาะ
มีปัญหาป่ะ
เฮียอาศัยว่าเก็บ
ขาดเรื่องอะไร
เงินแล้วก็ไปทำสิ้นปี
เหมือนที่บอกว่าเก็บเงินทุกอย่างจะเก็บเงินเก็บเงินแต่งเมีย
โอ้โหปี 65ปี 65ประดาน
จีของห้าต้องมีบาดาลถ้าไม่มีบาดาลก็ต้องไปผูกคอตายแล้ว
ผูกกระไตไหมเฮีย
ทำไมต้องไปผูกคอตายเพราะไม่มีปัญญาเหรอเงินเก็บอีก3 ปีไม่มีปัญญาเหรอเงิน30,000ที่จะขุดบาดาลถูกไหม
สุดยอดแล้วครับผม
ถ้ามึงมีปัญญามึงก็ไปตายซะ
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่
ถูกไหม นี่พูดถึงตัวเองนะ
ครับผมสุดยอดครับผม
เข้าใจยัง
เฮียตั้มครับผมอยู่ SURAFARM ครับผมบ้านนาเรืองบ้านนาเรืองบ้านนาเรืองหมู่ไหนครับเฮียตั้ม
หมู่แปด
หมู่8
เฮียเพิ่งมาทำ3 ปีนะ
3 ปีแม่งเฮียทำได้สุดยอดเลยครับ
นี่คือ3 ปีแต่ว่าเฮีย นี่ดูตัวอย่างด้วงกินดูตัวอย่างด้วงกินไม่ใช่ว่ามันจะเทพ ปัญหามันต้องมีปัญหาไม่มีได้ไงว่ามึงขับรถมึงจะไม่เจอยางรั่วแล้วมึงไม่น้ำมันมึงจะไม่หมดเหรอ
ไหนเฮีย นี่นะ
ถูกไหม
นี่บ่ด้วง
นี่ด้วงกินเนี่ย
ไอ้ ปลายมันบ่
จะต้องปลูกใหม่ ด้วงกินเฮียต้องขุดแล้วปลูกใหม่เข้าใจไหม เพราะว่าปัญหา2 ต้นเฮียลองแล้วมันปลูกใหม่เพราะว่าอะไรเอาไอ้สัตว์ได้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูต้นหนึ่งที่เฮียไปขุดออกนะ
ครับ
ที่เฮียไม่ขุดออกแต่เฮียหยอดฟลอริดานเข้าไปแล้วมันพุ่งขึ้นมา
หายใช่ไหมผมมาแล้วผมก็ จัดอย่างเฮียบอกเลย
ฮะ
จัดอย่างเฮียบอกเลย
อย่างเฮียบอกยัง
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมที่มันรุ่ง
ไม่ใช่ต้นนี้เห็นไหมเนี่ยดูต้นนี้มันไม่ได้แนวเห็นไหมเนี่ยเฮียต้องขุดออกกันเนี่ย เฮียต้องเสียสละถ้ามีเสียสละมันก็ไม่สวยขยับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เดินมา แทงกล้องเอากล้องมาแทง
โอ้เฮียทำไมเป็นกาฝากอย่างนั้นเฮียต้นเดียวนะ
อันนี้คือ นั่นแหละเห็นไหมมันสวยเฮียต้องขยับเข้ามาบ้านนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวอาจจะใช้เวลา3
โอ้
วันนะ ขุดไปเรื่อย ขุดก็คือขุด
รากมันเยอะหรือเปล่าเฮีย
ไม่ใช่ ขุดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นการทำเกษตรเหนื่อยกูก็พัก
ครับ เหนื่อยก็พักใช่ไหม
กลับบ้าน
ทำไม
เรื่องไหม
เป็นยังไงถึงไม่ได้แนวเฮียวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าช่วงเพราะว่ามาระดับที่มันไม่ได้บ่อมันจะมาถึงระดับนี้ก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ปีนี้ให้แมคโครถมดินเข้าไปอีกเห็นไหม ถมมาอีกเมตรหนึ่ง
โอ้สุดยอด
ถ้ามันไม่สวยก็ไม่ปลูกทำไมเฮียไม่ปลูกฝั่งนี้เพราะอะไรเพราะมันไม่ระดับมันไม่ได้ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ระดับมันได้แล้วเฮียต้องปลูกแล้วเดี๋ยวเจออินทผลัมอินทผลัมก็ต้นละ
เฮียต้องปลูกใช่ไหม
2,900 10 ต้น
ต้นละ 2,900
29,000
อืม
ถ้าจะไปซื้อต้นละ500
ไหนไหนร้านอาหารร้านกาแฟตรงนี้บอกเฮีย
ร้านกาแฟคือข้างหน้านะคือของภรรยาเขาไอ้ตรงนี้
ต่อไปอ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามไปเรื่อยเนาะเฮียเนาะ
ไอ้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คือสำหรับโรงรับเรือของเราพวกเราขับรถมาแล้วก็ย่างปลาต้มปลากัน ที่พักพวกเราเวลาพวกเราเมากลับบ้านไม่ได้ก็นอนตรงนี้
โอ้โห
เฮียทำเพื่ออะไรทำให้ทุกคนเวลามาหาเห็นไหมไม่ได้ทำเพื่อตนเอง
ครับครับครับ
ถ้าทำเพื่อตนเองคุณนอนอยู่บ้านก็ได้มีปัญหาปะล่ะ
สุดยอดแล้วครับเฮีย
มึงนอนเสือก็นอนไปสิ
รู้เรื่องครับเฮีย
ถูกไหม
รู้เรื่องครับ
ถ้าเฮียก็ต้องใส่ใจใครมาหาเหมือนเรามาใส่ใจกินข้าวอิ่มน้ำสำราญ
ครับผม สุดยอดแล้วเฮีย
เรายาปลาปิ้งครบชุดไหม
ครบชุดครับผมครบเซ็ต
ครบชุด
ขวดเล็กก็ถึงใจเลยครับเฮียสบายใจครับผมไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ครับ
สบายใจไหมเป็นทุกข์หรือเปล่ามาหาเนี่ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็ไม่ต้องมา
ถ้าเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องมาครับ
นอนอยู่บ้านไปถ้ามันลำบากมาหาเฮียมันเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องมา
ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับเฮีย
มะพร้าวนี่เพิ่งจะปลูกใหม่ได้3 เดือนเนี่ยดู มะพร้าวซื้อ
3 เดือนนะเฮีย
นี่ซื้อมา40 บาท
3 เดือน3 เดือนขนาดนี้นะ
ใช่ซื้อมา40 บาทซื้อมา40 บาทมี2 ใบ40 บาทคือ2 ใบ
ซื้อจากที่ไหน40 บาทตัวนี้
ซื้อจากน้องปุ๋ยอยู่บ้านแพ้ว
เอาบ้านแพ้ว
ใช่เดี๋ยวสั่งเขาอีก100 ต้น
เฮียจะปลูก
100 ต้นตอนนี้ราคาเวลานี้60 บาท
ตอนนี้60
ใช่ประมาณเดือนหน้าก็จะ80เข้าใจไหม
เขาจะขึ้นราคาแล้วน้องเลย
เขาจะขึ้นราคาในช่วงหน้าฝนอะไรก็ช่างหน้าฝนก็จะขึ้นราคาหน้าฝนปลาก็จะถูกหน้าแล้งปลาแพงผักชีหน้าแล้งถูก ผักชีหน้าฝนนี่แพงโลละ200รู้เรื่องไหมที่จะไปซื้อ 3กรัม 10 บาท
รู้เรื่องครับเฮียแต่มะพร้าวแพงตลอดนะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องผักภรรยาเฮียขายผัก3 กรัม10 บาท
เมื่อก่อนใช่ไหมครับเฮีย
เช่าห้องเดือนละ 1,200อยู่ศรีนครินทร์เนี่ยพูดให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวกว่าจะมาเจอกันที่ทองหล่อ
แบบนี้เราต้องปูเสื่อ เฮีย แบบนี้เราต้องปูเสื่อคุยกัน
เดี๋ยวคุณพูดสื่อกันในเรื่อง
ตรงไหนตรงปลายหญ้าเลยครับเฮีย
ภรรยาพูดเนี่ยเดี๋ยวแต่เต้นดีกว่าภรรยาขายผัก3 กรัม10 บาทเอามือล้วงน้ำแข็ง
ครับ
ไอเมียไม้เสียบลู
มันเย็นใช่ไหมเฮีย
กชิ้นแทงมือเมียเนี่ยโอ้โห้ดึงออกมาเลือดไม่ไหลมัน
โอ ย
เห็นสภาพอย่างนั้นคุณเห็นสภาพลูกคุณภรรยาคุณเป็นอย่างนั้นคุณน้ำตาไหลไหม
มือแข็งใช่ไหมเฮีย
มือมันแข็งมันชามาแล้วมันคือมันล้วงผัก
ชา
ขายผัก3
โอ้โห
กรัม10 บาทมันลำบากขนาดไหน
ทองหล่อทองหล่อประสบการณ์มากเลยนะเฮีย
ไม่ใช่ว่าจะมีเงินไม่ใช่ว่าจะมีเงินมีทองไม่ใช่ว่าเกิด
ทองหล่อก็เป็นแบบโอ้โห ยากูซ่าก็อยู่นั่น
ไม่ใช่เกิดมาแล้วมีเงินไม่ใช่พวกมันเกิดมาแล้วมีเงินมีทองมีทุกอย่างแล้วทำไม่หมดแล้ว
ครับครับครับ
รู้เรื่องไหม
ลูกหลานใช่ไหมเฮีย
ก็ลูกหลานอ่ะ
ลูกหลานนี่รับช่วงต่อนี่มีทุกอย่างแล้ว
มีทุกอย่างแล้วมันมีทุกอย่างแล้ว พวกเราคือดิ้นรนหาเช้ากินค่ำถ้าพูดถึงสมัยก่อนสมัยเฮีย เรียนม.1 เนี่ยควยถอกเอ้ยขายกระดาษทิชชู่ ซื้อ2.50 บาทมาขาย10 บาท เก๋าป่ะล่ะ
อืมเก๋ามากเลยครับเฮีย
ทำไงทำไม่ได้วันหนึ่งขายได้3 โล
โอ้โห
นี่พูดถึงกระดาษทิชชู่นะซื้อมา3.50 บาท3.50 บาท ขาย10 บาทได้กำไรเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่
ไม่รู้ครับเฮียสมองผมตกคณิตศาสตร์ครับ
6.50 บาท ทำไมสมัยเรียนไปดมกาวหรือไง
ดมกาวครับ 3K ครับ
สมัยก่อน ยังไม่แทงเด็กแทงยังไม่เป็นดมกาวกัน
แทงไม่เป็นครับเฮียตากผ้าก็ไม่ได้ ปั้นทำตากก็ไม่ได้
อันนี้บำเหน็จบำนาญเฮียเนี่ยมันดูบำเหน็จบำนาญ
ว่าไงเฮียไหนบำเหน็จบำนาญคืออะไร
นี่มาดูทุเรียน3 ปีเนี่ยมาดู
โอ้โหทุเรียน3
ซื้อต้น80
ปีบำเหน็จบำนาญ
เฮ้ยไม่ใช่มาดูดิทุเรียน3 ปีมันเก่าปะล่ะกล้าปลูกไหม
เฮ้ยมันหักกระเปล่าเฮีย
เนี่ยตัดออกเพราะมันเป็นโรคเชื้อรา
โอ้โหเก๋ามาก
เก่าปะล่ะ เดี๋ยวให้ดูต้น80 บาทเนี่ยโตขนาดนี้เพราะสาเหตุอะไรเพราะมันขาดน้ำสปริงเกอร์มันมีทุกอย่างมันครบชุดซื้อมา10,000เนี่ยเพราะอะไร
เออ
เพราะอะไรเดี๋ยวจะค่อยว่ากัน
เอาค่อยว่ากันเฮีย
อันนี้คือบัณฑิตปนาพยุงให้หลำเฮีย
เฮียกี่ต้นนะให้ลำ
พยุงให้หลำประมาณตัวนี้อยู่นี่ประมาณ20หรือ30แต่อยู่ป่าแดงมันป่าแดงจะลงอีก100
งั้นเฮียก็เป็นเสือนอนกินแล้วนี่
ก็ไม่รู้แล้วแต่มันดิ ให้ลูกมันดิ
เออน้องเฮีย
แล้วแต่มันดิ
10 ปีไหม10 ปีได้ผล
ถ้ามีคนมาซื้อก็แล้วแต่ไม่ซื้อก็อยู่เงี้ยมันจะเดือดร้อนอะไรอ่ะ
10 ปีได้ผลนะเฮีย
ปลูกหญ้าเพื่ออะไร ปลูกหญ้าเพื่อกันลมกันแดดกันทุเรียนนี่ทุเรียนใช่ไหมซื้อมาตายไหมเนี่ย80 บาท มึงว่าคุณเทพเหรอไม่ใช่เทพทางเกษตรเนี่ยเห็นไหม ตายแล้วเป็นไงท้อแท้เสียใจผูกคอตาย ไปฟ้องศาลเขียนจดหมายไปหาสมาคมโลกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถูกไหม
ถูกต้อง
ท้อตายก็ซื้อมาปลูกใหม่80 บาท
อันไหนตายเราก็หามาปลูกใหม่
เนี่ยต้นนี้ด้วงกินเห็นไหมเนี่ยนะ
โอ้
เนี่ยมาดูเดี๋ยวมาดูต้นที่ด้วงกินเห็นไหมทุเรียนไม่เหลือไหมเหลือต้นหนึ่ง
อันนี้รอดนะเฮียนะรอดนะ
80 บาทซื้อมาแค่เนี้ย
รอดไหมเฮียคิดว่ารอดไหม
รอด ทำไมมันรอดเพราะอะไรมาดูต้นนี้ นี่ไตเติ้ลก่อน เอาไตเติ้ล
อ่ะ
ตอนนี้ตัดวิดีโออยู่ป่ะเนี่ยตัดหรือยัง
ตัด
ตัดยัง
ครับผม
ต้นไหนวะ
ไหนเฮียไหน
แล้วก่อนเฮียดูก่อนดีวะ survey ก่อน
เห็นต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ต้นที่ด้วงกิน
ดวงกินที่แบบว่าต้นใหญ่ๆที่เอามาหยอดใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นที่ด้วงกินแล้วต้นนี้มันสวยแล้ว
ที่เฮียพูดรันมาหยอด
ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดแล้วใช่
ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยมาแล้วล่ะเลยมาแล้ว
มันเหมือนกันหมดแล้ว
ก็เหมือนมันเกิดเหมือนกันเอาตัวอย่างเลยอัดวิดีโอยัง นี่คือต้นที่ด้วงกินเนี่ย อัดยัง
อัดครับ
ถ้าจะกลับไปทำงานอีกก็กะโหลกกะลา เป็นลูกจ้างเขาทำไมถูกไหม
สุดยอดสุดยอด
เงินของตัวเองท้อ ไม่ไปสนใจใครนะ
ปูร้านหาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปได้ไหม
เฟยดางก็ซื้อมาได้80 บาทหยอดแม่งลงไปหยอดลงไปอยู่ดีแม่งพุ่งมาอีกเดือนหนึ่งแม่งพุ่งขึ้นมาเอ้า
ไม่ต้องใส่เยอะ หยอดลงไป โอ้ยเฮีย
ปกติมันต้องออกข้างใช่ไหม
ครับ
ของเราออกข้างไว้อยู่บ้าน
ออกข้างเฮีย
เพราะเราไม่
ผมไม่ดึงออก
ดึงออก เฮียดึงออกแล้วก็หยอดไปดังเข้าไปตาย ไอ้พวกด้วงแม่งตายหมด
โอ้ย
ขนาดปลวกยังไม่เหลือ
มาตรฐานแล้วครับโอ้เฮีย ทุเรียนต้นนี้นี่ความหวังของเฮียเลยนะนี่
ต้นเนี้ย3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วเหรอ
ใช่
ปกติมันกี่ปีอะ
5-6 ปีแล้วแต่มันจะเกิดแล้วอย่าไปซีเรียส
แต่มันสวยอยู่เนาะ
ช่างแม่มัน
สวยนะนี่เฮีย
ถูกไหมเกิดถ้ามันเกิดก็พอแล้วนี่คำมันขาดน้ำเพราะเฮียไปกรุงเทพเดือนนึง เฮียไปดูแลภรรยาตอนก่อนจะเป็นโควิด พอดีลุงลำแกไม่ได้รดน้ำมาติดงานเยอะ นี่หญ้าโยนให้ปลากินเลยจบไหมเดี๋ยวปลาปล่อยนี่เห็นไหม80 บาทต้นนี้ท่วมหัวแล้ว3 ปี เห็นไหมมันเป็นด่างเพราะมันขาดน้ำปุ๋ยนี่ปุ๋ยเฮียซื้อมากระสอบละ2,400นะ
ครับ
เพื่อที่ใส่มันสูตร17 17
สุดยอดแล้วครับเฮียอันวันนี้ผม
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ไหม
ถ่ายครับเฮีย
อันนี้ตอนต่อไปเรื่องทุเรียนค่อยว่ากัน
ครับผมไปเราเดินไปข้างนอกดีกว่าเฮีย มันเริ่มจะร้อนแล้วผม มารบกวนเฮียให้ตากแดดนะนี่
แล้วไงอีก
ไม่ว่ากันเนาะเฮียเนาะ
เรื่องนอนแล้ว10 นาฬิกาต้องเข้านอนแล้ว 10 นาฬิกา
ใช่ไหมเฮียไม่ว่ากันเนาะ
นี่มาดูนี่มาดูเหมือนกัน ทุกอย่างมีหมดสปริงเกอร์มันจะแบบไหนเนี่ย
ครบสุดเลยตัวนี้
ครบชุดงบ10,000 บาท แล้วไง
โอ้โหเดี๋ยวหนทางรอดครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน้
โอ ทุเรียนของวังของเฮียตั้มครับผม
เดี๋ยวเฮียจะสั่งมาใหม่เห็นไหม
SURAFARM ครับ
นี่ดูเห็นไหมมันโดนกินเมื่อก่อนต้นนี้มันประมาณ3 เมตรแล้ว
ผักบุ้งที่สวนนี่เก็บไปกินได้ด้วยไหมเฮีย
พอลุงลำไม่อยู่บ้าน
ครับ
ไประยอง3 วันไปเที่ยว
ครับครับ
กลับมาเห็นไหมจบไหม
จบเลยครับเฮีย
การเกษตรทำไมแค่คุณพลาดแค่วันเดียวด้วงยังกินต้นมะพร้าว3 วันทุเรียนตายต้องมาตัดเพื่อให้มันขึ้นมาใหม่ไหมเนี่ย
โอ้โห
อีก3 เดือนก็ท่วมหัวแล้วรู้เรื่องไหม
ครับครับรู้เรื่องครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับเฮีย
เดี๋ยวมาดูโรงเรือนไก่ชนโรงนอนไก่มันจะขนาดไหน
เอาโอเคลงนอนไก่ตรงนี้
โรงนอนเป็นโรงนอนของมันนะ
เดี๋ยว เราค่อยมาดูเนาะเฮีย
โรงนอน
อันนี้โครงการนี้จะจัดการช่วงไหนครับ
น่าจะ อีก3 เดือนตากดินก่อน
อีก3 เดือนโอเฮียตากดินอยู่ครับ
ประมาณสิ้นปีจะสวย โรงนอนเนี่ยไม่ใช่ว่าโรงนอนกับโรงกะลานะ อลังการเลยล่ะ
โอเคครับเฮียขอบคุณมากๆครับผมที่ให้ได้มาจัดการสอบถามเรื่องมะพร้าว
ก็เหมือนที่ แล้วไงเหมือนที่เฮว่านั่นเด็กๆอดทนอดทนไว้
เหมือนที่เฮียว่า อดทนใช่ไหมเฮีย
เหมือนเฮยังอดทนคิดถึง
ต้องอายุ 35ขึ้นใช่ไหมเฮีย
ใครที่อายุน้อยมีบารมีพ่อมีบารมีมีรถมีลา
ก็จัดได้
คุณก็จัดได้
จัดได้จัดได้
เฮียพูดถึง เฮียขายกระทิชชู่ ซื้อมา3.50 บาทขาย10 บาทกับ10 บาท
ขายผัก
ติดตามตอนต่อไป
อ๋อครับผมเฮีย
ล้วงลงน้ำแข็งเนี่ยมือแทง ดึงออกเนี่ยแม่งเลือดไม่ออกขนาดไหน
ผมขอเฮีย10 นาทีทำไมเฮียจัดให้ผม20เกือบ20 นาที
ก็ให้เป็นความรู้
อ๋อ
ของ คนไทยด้วยกันทุกคนจบไหม
ของไอ้
คนที่รักการเกษตรคนที่รักเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้ที่รักการเกษตร ไม่จำเป็นต้อง35แล้ว
มันจะเป็นแล้วแต่
ต้องบารมีพ่อแม่มี
คุณมีอะไรคุณมีทรัพย์มีสินคุณทำไป
ใช่ใช่ใช่
แต่เฮียพูดถึงกว่าเฮียใช้ชีวิตก่อนมาถึงขนาดนี้
เฮียโชคโชนโชคโชน
ไม่ใช่เกิดมาใช่ไม่ใช่เกิดมาแล้วก็จะมาทำเลยไม่ใช่
แมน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 ครับ
มันต้องไปใช้ชีวิตให้จบก่อน
ครับผม
ให้มันจบก่อนให้มันจบก่อน
ฟังโอวาทจากท่านเฮียตั้มครับผม
ให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาทำนะ
ครับครับ
เด็กๆไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณเฮียตั้มมากๆครับผม
ขอบคุณมากมายนะขอบคุณมากมายที่
ขอบคุณมากครับผมเฮียตั้ม
ติดตาม
ครับผม
ขอบคุณมากมายที่เลือกประวัติค่อยว่ากัน
ครับผม
วันนี้เหนื่อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
20 นาทีแล้วพูดไม่หยุดเลย
โอเคแล้วครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามสวนเฮียตั้มครับผม SURAFARM
เดี๋ยวฝาก YouTube ด้วย YouTube
YouTube ฝากเลยครับเฮียฝากเลย
พิมพ์เข้าไปใน Google
ครับ
พิมพ์เข้าไปใน SURAFARM พิมพ์แค่ว่าปรากฏคลังช่องจอปรากฏคลังกาบเชิงก็ได้ สุรินทร์ก็ได้ มันจะขึ้นเลย มันจะเห็นหน้าเฮียทั้งหมด
ขึ้นว่า SURAFARM เลยใช่ไหม
SURAFARM เป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทย ภาษาไทยมันจะไปมัน
โอเคครับผมเดี๋ยวชาร์ป SURAFARM ให้ครับ
ชาร์จ SURAFARM ให้ด้วย
ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาครับจบครับเฮีย
ถ้าใครรักใครรักก็ ขอคนละไลค์ใครไม่รักก็กดผ่านไป
ถ้าใครไม่รักก็กดแชร์ให้ด้วย
เออ
เอออย่าว่ากดผ่านทีเฮีย
นั่นแหละ แล้วแต่ เออกดผ่านก็เขาไม่รักถ้าเขาไม่รักเราก็กดผ่านไปดิ
<laughs> ถ้าไม่รักก็ด่ามาได้ครับผม
เออ
ด่าผมก็ด้วย
เออ จบไหม
จบครับ
ไม่มีอะไรแล้วนะ
มาตรฐานครับผม
ร้อนเหงื่อแตกแล้ว
โอเคครับผมไปไปไปเฮีย
เออจบ
โอเคครับผมพี่น้องจะได้ก็ฝากกดติดตามครับ
เดี๋ยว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 ฝากติดตามเรื่องไอ้เรื่องบ่อ fishing ด้วยยังไม่เสร็จนะปีหน้า
บอ fishing ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวปีหน้างบ 50,000 นะงบ50,000นะ
ปีหน้าค่อยว่ากัน งบ50,000โอเคครับผมพี่น้องฝากเรื่อง fishing ด้วยครับผม
ไม่ใช่ว่าจะมีเงิน
เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาถ่ายทำของสวนเฮียตั้มครับผมอยู่ที่บ้านนาเรือง SURAFARM ครับผม
โอ้ย พูดจนเสียงแหบมาแล้วเนี่ย
โอเควันนี้พาเฮียแกมาลำบากครับผม พายากุซ่าของเรามาลำบากครับ เฮียนี่เก๋าจริงๆครับผม
นี่ไง fishing ลงไปอีก5 เมตร
โดยที่5 เมตรป่ะเฮีย
ลงไปอีก5 เมตรอันนี้ตัดคลิปไปยัง
ยังเฮีย
แล้วก็ต้นไม้ต้องตัดออกหก
โอ้เฮียไม่เสียดายมันป่ะน้าฟ้านะเทว
ต้นไม้ออกเจ็ด